สวัสดีครับพี่น้องเป็นหมอแคนแฟนหมอลำครับ
น้อง
<laughs> โอ้ยอีแม่หมอลำเก่ามายำเซียวพะนะ
น้องชายก็จ้างเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็บอยศิริชัย
ครับ
แล้วก็ ระเบียบมือเดียวสามงานถ้าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาเว้านำบ่
โอ้ยบักกอก
นี่บ้านอีตอมเพิ่นสิแจกข้าวนำพ่อเพิ่นเพิ่นเป็นเสียกรรมเพิ่นว่าเงินงบจากหมอลำนี่ล้านกว่าเพิ่นสิมาจ้างถ้าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาบ่ ฮะ ที่ใดจะว่างพร้อมกันสามคณะเอามือเดียวเบิ่งฟรีบ่ให้
พี่น้อง แม
ไม่
จ้าง
่เอา
เดี๋ยวมึงข่อยไปรำยังไงบัดนี้เนี่ย
เอาทีละบ่อึดอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวสิบ่งานกันปันหยังติบัดนี้
เพื่อนเดียว <laughs> พร้อมกันเด้อ
บ่แม่น
โอ้ย
เรา
เราเสียแบบใด
คนบ่อึดเงินเราก็สิเอาเบียร์สดไว้จุดนั้นจุดนี้ยาก็
เออเห็นมันหลังการงานสั่งเลย ตักกินเอาบ่เนี่ย
บ่แล้วก็ไปหยอดมันมีเหยือกหรือสิมักแบบสาวเสิร์ฟ
หรือสิมักแบบเสียบสายอัน
ห่วยลูกหลานอย่ามาถ่ายแม่เด้อ
เสียบสายหอยเข้าน้ำเกลือเล่นบ่
คนขี้ลายปานนี้อย่ามาถ่ายเด้อลูก
เออมักเมาเล่งเอาคือจังหวะนี้หยองว่าน่ะ
เว้าก็เสียงก็คือเนาะบ่เนาะ
พ่อครับสวัสดีครับ
สิริพร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งกินข้าวเรื่องไทยป้าธรรมดาที่ไหน
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
แม่กินบักสวมแม่ก็เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย่านเสียบท้อง
อีแม่อ่ะอีแม่ให้จักหน่อยแหน่
บ่
พอได้เป็น
อย่ามายั่วยั่วได้ก็บ่ขึ้นดอกแม่บ่
สิริมงคลแหน่
เท่าเกินเกินนี่แล้ว
<laughs> วันงาน
ไม่หยุดเกิน
บ่เกินได้ก็
เทศกาล
นี่แล้วเท่าเจ้าเกินให้
วันสิริพรครับพี่น้อง
บ่เกินดอก แม่เสี่ยวเจ้าอย่ามาเว้าเจ้าเป็นน้องก็เกินแม่เสี่ยวคือเก่า
<laughs>
บ่ยังหยุดครับ
มาเซียว
อ้ายก็สร้างได้ปีเดียวนะเว้ยเนาะโตน่ะปีเดียวกันกับเฮา แล้วมื้อ
บ่แม่น
เฮ้ยมื้อแลงเฮาซื้อเบียร์มาสู่กันกินข้างหลังบ่
เจ้าเกินสาด เจ้าเกินสาดเธอถึงอีสัตว์
ฮะ
<laughs> เออวะนะ
ถามอีหลี
<laughs>
ฮะ
เกิน
มื้อแลง
เกินสาธิต เรียกครูไปเท่าเอา
นางบ่
มันบ่มี
เนี่ย
มื้อแลง
ครูเดือนมันบ่มีครูสิริพร
อยู่นี่บ่
เอากับครูสิริพรตัวเนาะ
น้องสาวโตแล้วได้ผู้มา
อืม
นั่นเพิ่นถ่า
นำกัน สร้างละ
เอาผู้ใช้แว่นตาเป็นน้องเจ้าติ
น้องผัวน้องผัวเจ้าเกิด้ก่อนผัวข่อยก็ได้ผัวเฒ่าเกิด07
โอ
60 ปีปีนี้ข่อยซื้อ 60 10ใบ
อืม
ปีกายนี่ครบอายุแล้ววันที่9เดือนพฤษภาออก59ข่อยได้10ใบ
นี่คือจะยุบหัวกันรวยแล้วเฮา
<laughs> บอกเลขว่าเปรียบพี่น้อง
หาเก้าซื้อ60 อยู่นี่
สามซื้อ
อีแม่
ปีหน้าซื้อแต่61 อยู่นี่
360 นี่10ใบนี่
<laughs> บอกเลขความครับ แม่ก็ได้
ผัวได้ 60พอดี
ศูนย์
คือได้อายุผัวกันด้วยกับผู้ว่ากันได้
วันที่ 9 มันก็เคยออกวันที่16 พฤษภาแล้วเกิด
พอก็ได้เนาะ
9พฤษภา ถ้าเบิ่งเลขอุ้งอิงไว้
ใส่มันต้องวนๆต้องวนๆอยู่นี่แล้ว
แม่น
แต่ข้าวตะกี้ก็เห็นลูกสาวมาเปิดหมวกอยู่กันถล่มอยู่เลยมากับแม่หน่อยนี่ล่ะกับพ่อเอกเห็นอยู่
ผู้สิรวยเนาะ
อุ้งยิงนี่บ่แม่
มาเปิดหมวกอยู่กันถล่ม
โอ้แม่เจียว
อืม
อีหลี เออโทรลงไปเดี๋ยวมื้อแลงซื้อเบียร์
เบอร์โทรนำ
โตลงไปกูบ่ไป
หากวนมากินนำกัน
บ่ขอยบ่กินเบียร์
เบอร์ที่ห้าก่อน
นี่มึง
ขอยสิเอากระเทียม
กระเทียมน่ะให้อยู่แล้ว
เออก็เยี่ยมน้องหายอยู่แล้วแม่เอาเนี่ยมา
โอ้ย
เนื้อหมูบ่
เนื้องัวแม่
มาขันสมมาติ
บ่ดี เรื่องต่างหาก
ฮัลโหล
อันเนื้องัวแม่บ่ดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเดียวยัง
เนื้อหมูก็ได้แม่มาเฮ็ดเดียว
คุยกันข้าวเดียวประมาณ10
อืม
นาที
โอ้ยเพราะว่าแม่
อืม
โอ้ยได้อยู่
เสียงเว้ากับสิริพร
แม่นอยู่แม่ผมแต่ได้3นาทีหนึ่ง
บ่
เนาะ
เบิ่ง
ย่อก็บ่ขึ้น
ฟังเด้อ
อ้าว
มื้อแลง
โอ้ยว่ามันสิร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวหอมเอากระเทียมมาฝาก
ครับ
นี่
แต่ก็สิซื้อเบียร์มานั่งกิน
นี่
โอ
นำกันอยู่
้
นี่
เนาะแม่เสี่ยวเนาะ
จ้า
เป็นน้องก็สร้างเอิ้นแม่เสี่ยวเด้อโทษ
ครับ ครับ
จ้าจ้า
เด้อ
ม่วน
มันคือกันนั่นนี่
โทษเด้อ นำกันเนาะเนาะ
จับมือกันจับมือกันเฮาเป็นแม่เจียว
เออ
โอ้ยแม่เสี่ยวจะเป็นดำเด้อเฮ็ดแต่เวียกเลี้ยงแต่งัว
เสียงคือแฮง อัน เสียงคือคักแม่แบบเอาจักหน่อยก็บ่ให้ลูก
เออ
บ่จักหน่อยก็บ่ให้ยั่วก็บ่ขึ้นลูก
จักหน่อยนะก็บ่ได้เนาะ เออ
มื้อแลงเฮาจังว่ากัน
นะเดี๋ยวมื้อแลงติ เอามื้อแลงช่วงแจ็คซาวเนาะแม่เนาะมาเด้อแม่เด้อโอ้ย
อ่ะ
ถ่าเด้อแม่เด้อ
คันบ่มาอีบอกพอเจียวเอิ้นประกาศ
อาหารเรื่องหนาไปทั้งเวทีเด้อเด้อครับเด้อ
เออ อืม
ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเฮาสิมาใหม่เฮาไปเอางัวควายเข้าคอกก่อน
แหน่ตลอดแบบนี้
เนี่ย
งัวเฮาหลายกับควายเฮา
โอ้เพิ่นว่าขากินเล่น้ก็ได้เพิ่นน่ะบักหลายหลาย
ครับ โอ
หมูเฮาเต็มตู้มือ
พอเซียว มักดอกพอเซียวแม่เซียวนี่นะครับ
วันเกิด ผัวนั่นเพิ่นขา
ขากินเล่นขึ้นมา
ซื้อหมูตัวละ 3,500
แม่ ดิเจียวเอาหมูมาเฮ็ดอัน สุกี้กินเนี่ยเด้อ
งัวอันเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าเทศ
งัว
งัวเห็นแล้วบ่ทันได้ขา
อยู่บ่
ขาบ่ขาเพิ่นก็ว่าน่ะเพิ่นว่าสิจูงมาเลยเห็นไหม
ขาแล้วหมูอยู่หันเหลือขาหนึ่ง
เออเอามาเฮ็ดอัน
เพิ่นว่าจูงนี่แล้วแต่
ที่บอกว่า
เอามาเฮ็ดเนื้อย่างให้เด้อ
เสียดบัดนะ
จุงเนื้อจิ้วจิกจุ
แม่เจียวเด้อ
มีเนื้อย่างอยู่บ่มีกระทะ
งว่าไม่กันละครับพี่น้องคนนี้
มี
สั่นเฮามาเฮ็ดกินอยู่นี่ เอาบ่
เป็นตัวมาเลย
เอา
เดี๋ยวสิเอามาเด้อ สั่นละเว้ยเฮาไปก่อนเนาะง่วงบ่นะ
จ้า
ไป
จูงมากินเล็ด
เออจังหน่อยบ่ได้
บอกพี่เจียวจูงงัวมากินเล็ดในเด้องัวหลาย
แม่ แม่สิจุงว่ามาติ
ตั้งแต่ปูแล้วก็กินปูสกลเลยแล้วไม่ได้กิน
ปาด
บ่
แต่ปู
อีแม่แต่งตัว
เฮ้ยเฮาเป็นโรคมะเร็งแต่เฮาบ่ตายเฮาเป็นได้14 ปีแล้ว
เอ้า
เฮาเป็นมะเร็งเต้านมแต่เฮาบ่ตาย
โอ้
บ่ตายแม่บ่
จักปีละ
แข็งแรงเนาะเสีย
เจียว
14 ปีแล้ว
เศร้าแล้วแต่แม่มันแม่นเศร้าแล้วบ่
บ่ตาย
เศร้าแล้ว
ตายตายแล้ว
ไปหาหมอบ่ได้หมอใหญ่แลนก่อนให้กำลังใจนะ100 คนเหลือคนเดียวแล้วว่า
ครับ โอ้เศร้าแล้วล่ะแม่ขนาด
ก็เศร้ามันเป็นระยะเริ่มต้นแม่เซียว
ครับ
อืม
เออเศร้าเศร้าท่าน
ก็เลยว่าหมอว่า ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้เฮาบ่ดีใจเฮาเลย
อืม
แม่นตัด
ครับ
สั่งตัดเลย
เลย
โอ้ยแม่น้อยเดียวจะน้อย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 เดียวเอาแม่
บ่ จักน้อยดอกลูกห่างๆคือเก่าล่ะลูก
แม่ น้อยเดียว
บ่แม่นแม่การดอก
คอยผู้สาวอำเภอนางรอง
นางรอง
แม่
นั่น
แม่
จะคำเดียว
โอ้ยเดี๋ยวก็เรียกว่าได้ฟัง
เดี๋ยวไปกินแล้วเดี๋ยวมาเด้อ
ครับ ของแท้ครับพี่น้อง ที่เมียผลมาเล่นข้างหลังน้ำ
ตั้งคอมเด้อ
นึง ตั้ง
เฮ้ยถ้ากินเนื้อย่างเด้อเฮากับแม่เจียว
ถ่าได้เดี๋ยวมาแลงเบียร์หากวดความมาได้นะ
ไป ไปเจียมเอ้ยอย่ากินข้าวเด้อนะ ถ้ากินเนื้อย่างนำแม่เจียว
บักคออ่อนตัวนี้ไหม พี่น้องมากครับ หัวแต่ได้6 นาทีนะ2 นาทีอะ
เอามาบ่เอามาก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเราเว้าดีแล้ว
โอ้เราเว้าม่วน
เออ
เว้านัวหัวม่วนเป็นเรียงเป็นเล่เป็นคลิปเป็นเรียงไปแล้วดีดี
เว้าดี
ครับ พี่เมีย เสียงแหบปานศิริพรปะ
นี่หัวน้ำเหล้า
ยังมานั่งเฉยไหมใช่เลย
ได้ประมาณ
นอนหลับอยู่เป็นไรเชียวบอก
แล้วเสียงแห้งนะ
คุณมีอะไรคุณก็คิดผมเอาอยู่
ต้นตามมาเดี๋ยวผมน้อง กินมาคอเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เขามาคอนี่เขาต้องตำเปลือก
โอ้โห มันไม่ได้อะ
เอาคือว่าเม็ดมันไปใส่ละครับแซม
น้องเบาออกไอ้จ้า มันสม กินบักกว่าบ่เคยออกเลย
พ่อ
มาอีกแล้ว
แล้ววันที่หนึ่ง
มาอีกแล้วซื้อน้ำสูเจ้าเนี่ย แล้วบอกตัวไหนล่ะแม่ว่ากัน ที่บอกว่าตัวสุดเด็กแต่เล็กบัวกันรวยแล้วแล้วบอกตัวไหน
คือได้เหล็กหัว
นี่เลยผัวอวดก้อนซื้อ59
แล้วว่าเหล็ก
วันนี้60พอนะ
ฝันว่ารถอันอ้อยเหยียบลูกไส้พะนะซื้อจังไหนล่ะพ่อตีให้ได้เพียง
นิดหน่อยก็ห้า
ฮะ
รถ600
610
รถอัน
รถพ่วง
รถไอ้คูปต้าไหมอีสิงไหม
ซื้ออายุมันตอนนั้น
ซื้ออายุ
อายุมันก็4 ขวบมัน4 5 ขวบนี่เดือนนี่
ที่ขวบ5 ขวบ
5 ขวบ
เอามันที่ห้านั่นน่ะ
หนึ่ง
เอาดีว่า
หนึ่งไหมคะเด็กหน่อย
หนึ่งเล็กหน่อย หนึ่งเล็กหน่อยผู้ชายเป็นห้า
ผู้ชายครับ
ห้าหก ผู้ชายน่ะเป็นห้าเป็นหกน้ำหาน้ำหกลูก
อืม
นี่ก็เป็นหนึ่ง
1516ก็ซื้อรถแซ่บ
ที่นั่นนี่ไปใส่
ซื้อกับผู้หญิง
อายุที่มันไหม
เอาก็14 15 16ก็ซื้อไปตัว
แม่นสิพ่อ
จะขวบก็แซ่บ
พี่น้อง4กับ5นี่วันเดือนมิถุนายนนี่5 เดือนมิถุนาครับ พี่น้องครับเอากินสมกันเด้อบัดนี้เด้อคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซึ่งเรียกกันแล้วกันครับขอบคุณและสวัสดีครับ
15